สวัสดีค่ะคณะกรรมการทุกท่าน หนูชื่อนางสาวภัทรวรรณ สวัสดีนะคะ ปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีค่ะ ตั้งแต่เด็กนะคะ หนูเติบโตมาพร้อมกับความสงสัยในสิ่งรอบตัว แล้วก็เกิดคำถามที่ว่าปัญหานี้เราจะแก้ไขมันได้ยังไงค่ะ อย่างเช่นตอนที่หนูพยายามที่จะซ่อมของเล่น หรือว่าพยายามที่จะซ่อมโซ่จักรยานที่มันหลุดค่ะ แล้วหนูก็ชอบที่จะคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เล็กๆ เพื่อมาช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ช่วยแก้ปัญหาให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วเมื่อหนูโตขึ้นนะคะ หนูก็เริ่มที่จะมีโอกาสได้ทำโครงงานนวัตกรรมที่ช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่หนูได้เห็นถึงความสำคัญของการนำความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และก็ฟิสิกส์นะคะ มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ เหตุผลที่เลือกเรียนที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพราะว่าหนูเชื่อค่ะว่ามจพ โดยเฉพาะภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล มีหลักสูตรที่ครบครันที่สามารถตอบโจทย์แล้วก็ต่อยอดความชื่นชอบความถนัดของตัวหนูได้อย่างแท้จริง ซึ่งมีทั้งหลักสูตรที่ผสมผสานทั้งทางด้านทฤษฎีและการปฏิบัติ พร้อมด้วยทรัพยากรที่ครบครันค่ะ เช่นมีห้องปฏิบัติการ มีอุปกรณ์การทดลองที่ทันสมัย มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้หนูได้สามารถพัฒนาทักษะทั้งในด้านการออกแบบ การสร้างนวัตกรรม และการแก้แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ หนูมีความใฝ่ฝันที่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านอุตสาหกรรม และการสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่นการสร้างระบบขนส่งที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือว่าการพัฒนาเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ มจพ ยังเป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้หนูได้ลองผิดลองถูก ฝึกฝนตนเอง และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทั้งเพื่อนๆ และอาจารย์ที่มีความสามารถหลากหลาย หนูเชื่อว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้จะทำให้หนูได้เรียนรู้ได้อย่างถูกต้องค่ะ และหนูสามารถที่จะไปเป็นวิศวกรที่มีคุณภาพ และสามารถที่จะกลับมาพัฒนาประเทศและสังคมเราได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เป้าหมายของหนูค่ะ หนูมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ คือหนูอยากจะเป็นวิศวกรที่ไม่ได้เพียงแค่สร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์แค่เพียงในวันนี้ค่ะ แต่ยังที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ และหนูเชื่อมั่นค่ะ ว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จะเป็นสถานที่ที่ช่วยให้หนูไปถึงจุดหมายนั้นได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูอยากจะขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ